สวัสดีค่ะ from อิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคน
วันนี้มาหาใครลูก
น้าจอยค่ะ
หาน้าจอยค่ะ สวัสดีทุกคนจ้ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ แต่ไม่เช้ามากหรอกจ้ะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงวันนี้ 9:30 เนาะ 9:30จ้ะ
No, not 9:30, 10.
โอ้ 10 10 โมง จะมาหาว่าจะมาหาน้าจอยน้าจอยมาขายของ เพราะว่าน้าจอยชวนแล้วทรายยังไม่ว่างนะจ๊ะเนาะทีนี้จะพากันมาอยู่ สักวันสองวันเนาะหมายถึงว่า แต่ว่าวันนี้น้าจอยมาดูลาดเลาก่อน ให้แฟนเพื่อนมาส่งไว้แล้วแฟนเพื่อนก็ไปวิ่งมาสั่นทรายก็เลยจะมาจ้าเอน้าจอย มาดูว่าน้าจอยขายอะไรขายได้ไหมพี่น้องคะเป็นตลาดนัดมือสองมือสามมือสี่นี่แหละหมายถึงเปิดท้ายไหมเขาเรียกเปิดท้ายขายของที่อังกฤษแล้วแต่เขาจะจัดแต่ละที่เนาะค่ะที่นี่จัดวันอาทิตย์แถวแถวบ้านทรายนะจ๊ะเนาะ
น้าจอยอยู่ไหน
น้าจอยอยู่ไหน <laughs> พี่น้องจ๋าเดี๋ยวทรายจะเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะว่าการขายของแบบนี้ที่อังกฤษเนาะค่ะเขาอนุญาตให้ทำเขาเรียกว่า car boot sale เนาะพี่น้องจ๋าที่เอาของเก่าเป็นเสื้อผ้าเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้วจากบ้านนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ เสื้อผ้ารองเท้า หม้อ จาน แล้วก็ตุ๊กตาเสื้อผ้าเด็ก อะไรก็ว่าไปพวกนี้เนาะจ้ะเนาะหนังสืออะไรอย่างนี้จ้ะที่อังกฤษจะมาขายเป็นกลุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะ ซึ่งจะมีเหมือนกับตัวแทนเขาจัดไว้เนี่ยแหละจ้ะเนาะแต่หลายประเทศเขาอนุญาตให้เปิดท้ายขายของที่หน้าบ้านได้ อย่างเช่น ประเทศอเมริกาที่ทรายเคยเห็นเนาะจ้ะประเทศแคนาดาที่ทรายเคยเห็น หมายถึงว่าเห็นตาม YouTube มานะพี่น้องคะแต่อังกฤษทำไม่ได้ทำได้แบบนี้นะคะ เขาจะจัดเป็นวันๆไปเราก็จะเข้าไปขายได้ ใครไปขายก็ได้นะคะ แต่ว่าผู้จัดเนาะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนตรวจก่อนที่จะเข้าเป็นรถที่จะเข้าไปขาย เขาก็จะให้เสียเงินค่ะ พี่น้องคะเสียเงินคันละเนาะแล้วแต่ที่แต่ว่าที่ตรงที่พวกทรายมาดูตรงนี้ที่มาหาจอยนี่เขาให้เสียแค่คันละ 200 กว่าบาทค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่เพิ่งเปิดใหม่ คนยังไม่เยอะ แล้วคนเข้ามาซื้อก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้านะนะจ๊ะเนาะปกติแล้วที่ทรายเคยไปเดินในเมืองนี้แหละค่ะ มีอีกที่หนึ่งเนาะจะเสียค่าเข้าคนที่เข้าไปเดินซื้อนะจ๊ะพี่น้องคะ1 ปอนด์ก็ประมาณ 45 บาทโดยประมาณนะนะจ๊ะพี่น้องรถเข้าไปขายของก็เสียแพงกว่าตรงนี้จังสินะจ๊ะแล้วแต่ที่แต่ละที่เขาจะจัดไว้เนาะพี่น้อง นี่ละทรายก็จะพาทุกคนเดินดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้างเนาะที่เห็นเห็นที่ประเทศอังกฤษเนาะค่ะก็จะมีพวกเป็นนี่แหละของเก่าที่เราไม่ใช้แล้วคือตุ๊กตา ที่เราไม่เล่นแล้วหมายถึงว่า ทอยนะ ของเล่นจากเด็กน้อยอะไรพวกนี้จ้ะ แล้วก็มีของอีกหลายๆ อย่างจ้ะ เดี๋ยวพาเดินดู เห็นน้าจอยแล้วค่ะ น้องเมลีวิ่งไปหาน้าจอยค่ะ จอยเข้ามาตั้งร้านตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ พี่น้อง คนไหนที่จะเข้ามาตั้งร้านต้องมาแต่เช้าค่ะ พี่น้องจ๋า นั่นแหละ มากับเพื่อน เอ้ย มากับสามีเพิ่นค่ะ เนาะพี่น้อง น้องเมลีพอดีอยากเดินเลาะหาซื้อต่างหู ก็เลยได้หนึ่งคู่ที่ถูกใจนางค่ะ เป็นต่างหูของทั่วๆ ไปค่ะ ก็ประมาณ 3 ปอนด์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซื้อให้นางเป็นกำลังใจให้นางเนาะ ที่นางมา อยากชวนนางมาขายนะจ๊ะเนาะ 3 ปอนด์ก็ประมาณ 135 บาท นางจะมาขายนะคะ ทรายกับจอยชวนกันแล้วว่าจะมา แต่ว่าจอยนี่คือเขาว่างก่อน ทรายก็มาก่อนได้ มาดูเชิบๆ ไว้ คือเราสองคนนี้จะมาเป็นบางอาทิตย์นะพี่น้อง จะไม่ได้เป็นการอะไรนะ เขาเรียกว่าการขายประจำนะคะ ไม่ได้เป็นรายได้ประจำของเรา เป็นแบบว่า คือถ้าเรามีเสื้อผ้าที่เราจะไม่ใช้ เราก็จะเอามาขายนะจ๊ะพี่น้อง เป็นบางอาทิตย์ พอดีทรายเดินดูเห็นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่พันธุ์นี้เหมือนพันธุ์ที่บ้านจอยค่ะ หมายถึงพันธุ์สีแดงๆ นี่มันถูกด้วยเนาะค่ะ 2 ปอนด์ประมาณ 90 บาท ทรายก็เลยซื้อไปทานเล่น นั่นแหละ ไม่ได้หวานเจี๊ยบเนาะค่ะ แต่ว่าอมเปรี้ยวอมหวานก็พอทานพี่น้อง นี่แหละที่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ผลไม้จ้ะ ผลไม้แบบนี้ขายได้เนาะ ขายได้ แล้วก็พวกเหมือนตะกี้แหละ พวกเครื่องประดับ เสื้อผ้า รองเท้า ข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน โดยประมาณที่เห็น แล้วก็ของเก่าเนาะค่ะ เครื่องเป็นของเก่าต่างๆ เนาะ นี่แหละที่เป็นจอยตั้งไว้นี่คือขายเยอะแล้วนะพี่น้อง ขายได้เยอะแล้วที่ทรายมานี่ เพราะว่าสายโดยประมาณสายแล้วค่ะ เนาะ แต่ว่าเสื้อผ้านี่เยอะของจอยเอามา คือเสื้อผ้าที่จอยไม่ได้ใส่แล้วจอยเก็บไว้นะจ๊ะ ถ้าปกติถ้าเราไม่มาขายแบบนี้ เราก็จะใส่ถุงให้ร้านมือสองที่บริจาคช่วยมูลนิธินั่นนู่นนี่ ซึ่งเราก็บริจาคไปโดยที่ไม่ได้อะไรนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราอยากทำเป็นงานอดิเรกเรา เราก็มานั่งขายแบบนี้ก็ได้อยู่เนาะพี่น้อง จอยได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็มีคนมาดูเรื่อยๆ ค่ะ คนมาดูเรื่อยๆ เห็นไหม น้องเมรีให้ฝึกมานั่งดูนะจอย <laughs> เพิ่นก็ใส่ตุ้มหูที่เพิ่นซื้อมาแหละค่ะ น้องเห่อมากๆ เลย สวยอยู่นางเลือก นางชอบตุ้มหูเนาะค่ะ ต่างหูนั่นแหละ ได้พอดีไปเดินดูพี่น้อง ไปเดินดูนั่นดูนี่ น้องเมรีได้หลายอย่างเลย ได้น้ำยาทาเล็บ ได้ขนมเนาะ ถ้าทรายมาขายพี่น้องจ๋า ทรายบอกได้เลยว่าทรายจะได้เสียเงินมากกว่าได้เงินค่ะ <laughs> พี่น้อง นี่คือความจริงนะ คือถ้านั่งหลายชั่วโมงน้องเมลีก็คงไปเดินเลาะได้หลายอย่างอะนะคะเนาะนั่นแหละคือขายได้ แบบว่าสมมุติว่าได้100ปอนด์เนาะคงไม่ได้ซื้อถึง100ปอนด์หรอกอาจจะซื้ออยู่ประมาณ10ปอนด์นี่สินะพี่น้อง แต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่าเราจะขายได้ถึง100แม่นบ่วันหนึ่งถ้าเราไปบางครั้งเราอาจจะขายได้สัก15ปอนด์ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเสียพอได้ค่าเข้า5ปอนด์หลังจากนั้นก็ไม่ซีเรียสเนาะนั่นแหละทรายพูดซึ่งพูดเล่นว่าทรายเนี่ยไปขายนี่คงจะได้เงินรายได้เนี่ยน้อยกว่าที่เงินซื้อนะจ๊ะหมายถึงเมลีคงซื้อหลายอย่างกว่าที่ขายได้ <laughs> เนาะพี่น้องไม่ซีเรียสให้น้องเมลี่ไปฝึกจะให้เมลี่เข้าไปฝึกว่ามีอาชีพแบบว่าที่เสริม แล้วก็ของเก่าของอะไรก็อย่าไปทิ้งรู้จักคุณค่าของเงินกว่าจะหาได้แต่ละบาทนะนี่คือให้น้องเมลี่ไปดูกับน้าจอย เดี๋ยววันที่นางว่างๆก็จะพานางไปตั้งบูธขายเนาะเขาจัดแถวเมืองทรายก็เฉพาะวันอาทิตย์เนาะเราก็จะไม่ไปไกลค่ะ ก็รอแค่วันอาทิตย์ที่เมืองที่เราอยู่ เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกเฉยๆนะจ๊ะจอยก็ลองใส่เสื้อของจอยที่เอามาขายให้เมลีใส่ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะจอยใส่ว่า <laughs> ตอนนี้สายแล้วค่ะ คนก็เริ่มเก็บของแล้วเนาะเขาจะปิดประมาณบ่ายโมงเนาะไม่รู้ทำไมค่ะที่นี่คือเหมือนตลาดเช้าเราเลย คนที่จะมาขายมาตั้งแต่ตี 5กว่าๆนะพี่น้องมาเข้าคิวรอที่จะเข้าว่าคนจัดสรรที่ให้เราไปจอดตรงไหนเนี่ยนะพี่น้องนั่นแหละเขามาตั้งแต่ตี 5ตี 5ครึ่งกันเลย แล้วก็คนมาซื้อก็คงจะประมาณ2โมงเช้าเนาะค่ะทรายก็ไม่รู้เหมือนกันจอยว่าเขาทยอยมา แล้วทีนี้ปิดบ่ายโมงนั่นแหละทรายก็เลยไม่ชอบตรงนี้แหละทำไมเขาไม่เปิดช่วงแบบว่าสักเที่ยง แล้วก็ปิดบ่าย 4บ่าย5โมงอย่างนี้เนาะทรายก็ไม่เข้าใจ <laughs> นั่นแหละไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าใจหรอกเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้มานานเหมือนตลาดเช้าเราเนี่ยแหละตลาดสดเช้าๆเราเนาะก็เป็นแบบนั้น จะเช้าๆจะขายแล้วก็สายๆมาก็จะวายอย่างนั้นเนาะนี่แหละจอยก็เริ่มเก็บของไปแล้วพี่น้องพากันใส่หมวกจอยที่เอาไปวางไว้เผื่อมีคนสนใจขายนะ นี่เขาเริ่มเก็บกันแล้วเห็นไหมพี่น้องจ๋าอันนี้ใส่กลับบ้านประมาณเที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เก็บเกือบหมดแล้วนั่นละนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราจะพาทุกคนมาดูแล้วก็มาทำเนาะพี่น้อง ไม่ต้องไปซีเรียสรายได้ว่าได้มากได้น้อย คือเราได้คุยกับคนได้ประสบการณ์ มันได้อยู่แล้วแต่ว่าได้น้อยหรือได้มากเท่านั้นนะพี่น้อง ขอให้ได้ค่าเข้าหมายถึงว่า5ปอนด์ค่าจ่ายลดค่าเข้าแค่นั้นก็พอแล้ว <laughs> แล้วก็ค่าขนมน้องเมลีที่นางไปเดินซื้อตามร้านต่างๆนะจ๊ะเนาะแค่นั้นล่ะมันใจไม่ได้เป็นรายได้หลักอะไรหมายถึงเนาะทรายก็จะเอาเก็บเสื้อผ้าเก่าๆน้องเมลีเนี่ยจ้ะเพิ่งเก็บไว้แต่ก่อนนะทรายไม่ได้เก็บไว้พี่น้องเยอะมากทรายเอาไปบริจาคร้านมือสองเยอะ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มเก็บไว้แล้วเนาะมาถึงบ้านนางก็เลยแกล้งพ่อเพื่อน เมลีแกล้งพ่อ
Do you actually eat this, Millie? Do you actually eat that, Millie?
Yeah, I did.
You liar.
ไม่กันเมฆ They will sweet later <laughs> later on will sweet.
Have a look at that.
เมลีแกล้งพ่อไหม
Have a look, right? Hardly going to eat another one, am I?
Is it nice?
No.